สวัสดีครับ ผมมาร์คนะครับจากช่อง Hoodie Man Channel นะครับ ในวันนี้นะครับใน EP นี้เราจะไปอัปเกรดคอมพิวเตอร์กันนะครับ โดยการเปลี่ยน พัดลมนะครับ จากคอมพิวเตอร์เครื่องธรรมดาธรรมดานะครับ เราจะเปลี่ยนพัดลมไปใช้ตัวยี่ห้อ LIAN LI UNI FAN AL120 กันนะครับ โอเค ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะไป unbox กันนะครับว่า เจ้าพัดลม LIAN LI UNI FAN AL120 ตัวนี้นะครับ จะหน้าตาเป็นอย่างไร มีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านแพ็กเกจก่อนนะครับทางด้านขวามือนะครับจะเป็นแพ็ค3นะครับ เป็นพัดลมยี่ห้อ LIAN LI UNI FAN AL120 ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นแพ็คเดี่ยวนะครับ ก็คือจะมีพัดลม 1 ตัว เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการเปลี่ยนพัดลมทั้งหมด 4 ตัว นะครับ จะเห็นว่า พัดลมนะครับตรงกลางเนี่ยจะสามารถ แสดงไฟ RGB แล้วก็มีขอบอยู่ตรงด้านข้างด้วยนะครับ ซึ่งต่างจากรุ่นที่แล้วเนาะอันนี้จะเป็นกล่องแพ็ค3นะครับกับแพ็คเดี่ยว เดี๋ยวเรามาทำการ unbox กันครับผม ผมจะทำการเปลี่ยนที่ตัวคอมพิวเตอร์ของผมก็คือจะมีชุดน้ำปิดนะครับ ชุดน้ำปิดที่มีหม้อน้ำทั้งหมด 3 ตอนนะครับ ก็จะเป็นพัดลม 1 2 3 ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนที่พัดลม ที่ตัวหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาทำการ unbox กันก่อน ว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องมานะครับเราก็จะเจอสายนะครับ เป็นสายที่ไว้เชื่อมต่อของพัดลมแต่ละตัวนะครับ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด 3 เส้นนะครับ ก็จะเป็นสายถัก นะครับ แล้วก็จะมี pin ไว้ต่อกับกล่อง control หรือว่าต่อเข้าบอร์ดนะครับ อันนี้น่าจะเป็น pin สำหรับต่อที่ช่อง RGB นะครับ เพื่อแสดงไฟที่ตัวพัดลม นะครับ โอเค ผ่านไปสายอันนี้ก็จะมี 3 เส้นนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีพัดลมอยู่ทั้งหมด 3 ตัว นะครับ ห่อ bubble มาอย่างดีเลย โอเค อันนี้จะเป็นแพ็ค3ครับก็จะมีพัดลมทั้งหมด 3 ตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกล่องเล็กๆ อยู่อีกกล่องหนึ่งนะครับ ข้างในก็ อันนี้ก็จะมี เป็นกล่อง control นะครับของตัว LIAN LI เองนะครับ เพื่อที่เราต่อเสร็จแล้วเราก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์ของเขาได้ อันนี้ก็จะเป็นสายต่อเชื่อมต่อระหว่างกล่องนะครับ เข้าไปที่ตัวเมนบอร์ดของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นต่อกับสาย SATA เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหัว RGB 3 pin นะครับ เอาไว้ต่อแยกได้ ก็ข้างในอันนี้เป็นกาว2หน้านะครับ เผื่อไว้ติดกล่องนะครับ เข้าไปกับที่บอร์ด โอเค ต่อไป ก็จะเป็นน็อตนะครับ น็อตเอาไว้ยึดกับพัดลมนะครับ ก็จะมีมา 4 ตัวห่อละ 4 ตัวเนาะครับ มีทั้งหมด 3 ตัว 3 ห่อ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะตัวพัดลมกันนะครับว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวขยับนี่ออกก่อน พัดลมนะครับ ก็ห่อ bubble มาอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น AL120 ซึ่งจะต่างจากตัวรุ่นก่อนหน้านี้เป็น SL120 จริงๆ ผมอยากได้ SL120 นะครับ แต่ว่าพอดีของมันหมดนะครับ ก็ได้ตัวที่ใหม่กว่าเห็นว่า วัสดุทำค่อนข้างดีเลย ตรงนี้จะเป็นเหมือน คล้ายๆกับเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็พัดลมจะมีทั้งหมด 7 ใบ 7 ใบพัด นะครับ วัสดุค่อนข้างดีเลย เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับ แล้วก็ตรงขอบนี้ก็จะสามารถ แสดงสถานะเป็นไฟ RGB ได้เหมือนกัน ก็จะคล้ายๆกับรุ่น SL120 รุ่นก่อนหน้านี้ ส่วนข้างหลังตรงนี้ก็เป็นไฟ RGB เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่ามีขอบตรงนี้ด้วย โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นพัดลมทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ที่อยู่ในแพ็ค3นะครับสเปคของพัดลม AL120 นะครับ ก็คือจะมีขนาด 120 คูณ 120 หนา 25 มิล นะครับ เป็นระบบแบริ่งตัวมอเตอร์นะครับ จะเป็นแบริ่งในการขับเคลื่อนหมุนนะครับ แล้วก็ใช้ไฟทั้งหมด 12 โวลต์ รอบ speed ของใบพัดนะครับ จะทำได้อยู่ที่ 800 ถึง 1,900 RPM นะครับ จะเห็นว่าระบบแบริ่งเนี่ยก็จะทำให้พัดลมเนี่ย หมุนค่อนข้าง flow เลยนะครับทำให้ ลดแรงเสียดทานในการหมุนของตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็ทำให้พัดลมไม่ร้อน นะครับ โอเค ส่วนจุดเด่นหลักๆเลยที่ผมเลือกใช้ตัว UniFan ก็คือนี่ครับ เขาสามารถ Connect พัดลมของแต่ละตัวนะครับ เข้าด้วยกันแบบง่ายๆ เราไม่จำเป็นต้อง โยงสายและโยงระยางที่หลังเคสนะครับ เพื่อง่ายในการเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อให้ดูนะครับ ก็ใส่เข้าไปสลักแล้วก็เลื่อน แค่นี้เลยครับ อันนี้เราก็จะได้แล้ว 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เพื่อที่จะไปติดกับตัว หม้อน้ำ นะครับของชุดน้ำปิดของผมนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเป็นแพ็ค3ตัวจะเห็นว่าด้านหน้าด้านหลังด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ สายที่เขาให้มานะครับจากที่เราจะต้องใช้3เส้นทีนี้เราก็จะเหลือใช้แค่1เส้น นะครับ สายก็ เขาจะมีลูกศรบอก อยู่แล้วนะครับเราก็เชื่อมต่อไปกับที่ตัวสุดท้ายนะครับของพัดลม ก็ใส่เข้าไปง่ายๆโดยการเลื่อน โอเคทีนี้ตัว สาย2เส้นนี้เราก็ไปเชื่อมต่อกับกล่อง control แล้วก็ ผ่านซอฟต์แวร์นะครับสามารถ control ผ่านซอฟต์แวร์ของตัว LIAN LI ได้เลย ง่ายๆแค่นี้เลยครับ โอเคส่วนสายอีก2เส้นนะครับเราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ กล่อง control บ้างนะครับว่า ข้างในเป็นยังไงนะครับสามารถต่อ พัดลมได้กี่ตัวนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราแกะมาแล้วนะครับจะเห็นว่ากล่อง ก็วัสดุค่อนข้างดีนะครับเป็นพลาสติก ABS นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้4โมดูลนะครับใน1โมดูลเนี่ยที่ผมไปดูในสเปคมาเนี่ยสามารถต่อได้พัดลม4ตัว นะครับสามารถ control เนี่ย4ตัวต่อ1โมดูลทั้งหมด4โมดูลก็4 4 16 ตัวเลยใน1เคสนะครับก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่ในแพ็กเกจเขาให้มานะครับเดี๋ยวผมก็จะข้ามไปเลยนะครับในขั้นตอนการประกอบเข้ากับตัวเคสของผมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากใส่เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาคอมพิวเตอร์ของผมจะเป็นลักษณะแบบไหนโอเคครับผม ครับและนี่ก็เป็นหน้าตาของคอมพิวเตอร์ของผมนะครับหลังจากที่ได้ผ่านการเปลี่ยนพัดลม RGB ของ LIAN LI UNI FAN AL120 แล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ